มันคืออิหยังวะกฎใหม่ใบส้ม ปกติมันมีแต่เหลืองอ่อนๆ เหลืองแก่ๆ แล้วแดงปี๋ แต่อันนี้เตรียมเอามาทดลองใช้ในการตัดสินแล้ว มันคือใบส้ม มันคืออิหยัง เดี๋ยวจารย์เล่าให้ฟัง เมื่อไม่กี่ปีก่อน มีผู้สมัครประธานฟีฟ่าท่านหนึ่งนามว่าเชอโรมชองปาน ได้นำเนอใบส้ม ไอเดียโคตรล้ำเพื่อหาเสียง ไอ้ใบส้มเนี่ย มันคือใบที่อยู่ระหว่างเหลืองและแดง คิดมาเพื่อกำราบนักบอลที่ยั่วยุตุกติกคู่แข่ง พวกที่พุ่งล้ม หรือพวกถ่วงเวลาให้เกมช้า หรือนักบอลที่ทำฟาวล์แบบโทษทางเทคนิค พวกถอดเสื้อทำแฮนด์บอลแบบไม่ได้ตั้งใจ ฟาวล์ที่ไม่จำเป็นไม่ยอมรับคำตัดสิน หรือนักบอลที่เข้ามาเถียง เข้ามาปั่นประสาทกรรมการ ก็จะโดนใบส้มไป โทษมันไม่ถึงกับไล่ออก แต่โทษมันมากกว่าตักเตือน ตอนนี้มันเป็นรูปเป็นร่างมากกว่าไอเดียแรก กฎที่เตรียมเอามาใช้ก็คือ หากใครโดนใบนี้ มึงจะโดนไล่ไปนั่งข้างสนาม พักไปเลย สิบ นาที ไปสงบสติอารมณ์ก่อน หลังพ้น สิบ นาทีไปแล้ว ผู้เล่นคนนั้นก็จะได้กลับมาลงเล่นใหม่ กฎนี้ถูกตั้งชื่อไว้ว่ากฎซินบิน ไอเดียมันแปลก แต่ฝั่งอเมริกันเกม เขาก็มีกฎแบบนี้กัน นักกีฬาฟาวล์แล้วออกไปพัก แล้วกลับมาลงใหม่เป็นเรื่องปกติ แต่มันคงจะแปลกๆสำหรับฟุตบอลหน่อย เพราะเราเคยชินกับการออกแล้วออกเลย ไอ้ซินบินเนี่ย ถูกเอาไปทดลองกับบอลรายการเล็กๆแล้ว สรุปว่ามันทำให้เกมการแข่งขันมีรสชาติแปลกไปจากเดิม เพราะว่ามันลดการฟาวล์ในสนามในทางแท็กติกได้ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และมันกำลังจะถูกนำมาใช้ในเกมการแข่งขันที่ใหญ่ขึ้น พรีเมียร์ลีกมองมองดูแล้วน่าสนใจ อาจจะเอาไอ้ใบส้มมาลองใช้ในซีซั่นหน้านี้เลย แต่นี่ยังไม่เป็นทางการนะ น่าจะเป็นการปล่อยข่าวมาเพื่อดูกระแสแฟนบอลก่อนว่าคิดเห็นเช่นไร เป้าหมายหลักๆของใบส้ม มันก็เพื่อปรับปรุงพฤติกรรมของผู้เล่นในเกมฟุตบอล และเพิ่มความเคารพต่อผู้ตัดสิน เพื่อลดการแจกใบแดง เกจิอาจารย์ฝั่งโน้นมองกันว่าก็เป็นไอเดียที่ไม่เลว มันน่าจะทำให้ฟุตบอลสนุกขึ้น เพราะ สิบ นาทีที่หายไปนั้น ทีมที่โดนอาจจะบรรลัยได้ทุกเมื่อ แต่ก็ยังมีโอกาสได้กลับมาเอาคืน หรือพวกเอ็งว่าไง